ข้าไปเห่าเขาเรียกข้างนอกนู่น มาแน่ มา ไม่มีอะไรให้ถือหรอกเพราะถือไปแล้วขนมก็หมดแล้ว เมื่อกี้เมื่อเช้าจิ๋วเดินไปเรียบร้อยใช่ไหม เออ นี่จิ๋วอยู่ตรงนี้ นี่ทำไม ตุตุอ่ะทำไมตุตุอ่ะจิ๋วอ่ะหืม ทำไมตุตุอ่ะทำไมตุตุอ่ะ ฮะ จิ๋วจิ๋วตุตุจิ๋วตุตุโอ้ยจิ๋วตุตุจิ๋วตุตุเอ้ยฟันน่ะฟันน่ะแหลมนะเนี่ยฟันน่ะแหลมนะ ฮะ ตัวเนี้ยดูฟันนี่ดูแขวตู่ยังไม่ตู่หอมแล้วแต่ว่าแม่จองสระว่ายน้ำมากับพี่เอ็มให้แล้ววันเสาร์นะไปว่ายน้ำกับพี่เอ็มที่ทองหล่อนะ เออจิ๋วอ่ะจิ๋วก็ไปตรวจพยาธิเม็ดเลือดด้วย เออ
คลิปนี้เป็นคลิปก่อนวันที่พาหรรษาไปตรวจสุขภาพนะคะ ไม่สับสนกันเนาะ
โห รู้เวลาทั้งพี่ทั้งน้อง เมื่อกี้ยังหลับอยู่เลย ใจเย็นๆก่อนเออนอนต่อไปแป๊บหนึ่งอีก10 นาทีแม่ขอเคลียร์ตรงนี้ที่คอมก่อน นะแป๊บหนึ่งรู้เวลา พี่ลุกน้องก็ลุกด้วยแล้วน้องบอกว่ายังไม่ไปน้องหลับต่ออ้าวรอแม่แป๊บหนึ่งเข้าใจป่ะเข้าใจไหมคะ เออรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งค่ะรอแป๊บหนึ่ง เฮ้ย คอยก่อนคอยก่อนเข้าใจไหม เดี๋ยวแม่ ถอดเสื้อให้น้องก่อน เออไม่ต้องถอดใส่ลงไปเลย แม่มัดก้นให้พาเพลินก่อน มาพาเพลินเดินมาให้แม่มัดก้นก่อนเร็วเออ ไม่ต้องนั่นเดี๋ยวแม่ใส่สายจูงน้องก่อนใส่สายจูงน้องก่อนเออ ทำไมหนูก็อยากไปด้วยเหรอ หนูก็อยากไปด้วยเหรอหรรษา อ่ะไม่แย่งพี่ไม่แย่งพี่ไม่แย่งพี่แม่เปิดประตูให้พี่พาเพลินก่อนโหดูดิดูดิไปเอาไปค่อยๆไปรอแม่ปิดประตูแป๊บนึงไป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  ไปไปไปพี่เพลินไม่รอแล้วบ้าหรรษาบ้าเร็ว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 ค่อยๆมามาเร็ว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 คนเก่งเออรอน้องด้วยลูก พาเพลินรอน้องด้วยลูก ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นหรรษา เออไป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 โอ้ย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 เออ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  ป้าไปแล้วนะ ไปแพ็คคู่เลยนะ พี่เพลินก่อน เออ ไปหาพี่จ๋าก็ไปอ้าว อ่ะหนูไปฉี่ก่อนเลยคนเก่ง ไปไหนแล้วไปกวนป้าจ๋าแล้วเปล่าพาเพลินมา มา ฉี่ก่อนเปล่า ฉี่ก่อนเร็วๆฉี่ก่อน ไปฉี่ก่อนให้น้องฉี่ก่อนไป ไม่ปวด ไม่ปวดเหรอ เออ มีเสียงมีเสียงจะไปหายจ๋าจะไปหายจ๋า ยังไง อ่ะอ่ะ เออเออเออ อ่ะมากินข้าวแม่ทำข้าวก่อน พี่เพลินเขาละเมอลูก พี่เพลินเขาละเมอลูกหรรษาตกใจตื่นเลยใช่ไหมได้ยินเสียงหมูร้องใช่ไหม หมูร้องอีดอีด <laughs> โอ้ยพี่เพลินเขาละเมอ เออเขาก็นอนหลับฝันดีเขาได้พักผ่อนเขาให้พี่เพลินเขานอนไปนะ นะนะเออให้พี่เพลินเขานอนไปเนี่ยตัวโตเร็วมากเลยเนี่ย10 โลแล้วมั้ง ฮะ10 โลแล้วมั้ง10 โลแล้วมั้งเนี่ย ฮะ ฮะโตเร็วมากเออโตเร็วสุดๆอ่ะนอนไป นอนไปก่อน นอนละเมื่อแบบพี่นอนน้องก็นอนเห็นปะ เมื่อกี้แอบได้ยินเสียงอีดอีดนิดนึง หรรษามันก็ละเมอเหมือนกันนะคะอีดอีดแล้วก็ขยับขาเหมือนพาเพลินแหละ เห็นไหมพี่นอนน้องก็นอนนะก็จะไม่กวนกันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะ <laughs> ไปชวนเข้าไปชวนน้องเล่นละ เนี่ยเห็นไหมชวนน้องเล่นละ เอ๊ะอันนี้ชวนน้องเล่นเองนะเพราะว่าจ่อยมันไอจิ๋วมันนอนของมันอยู่ดีๆเนี่ยพาเพลินอ่ะเข้าไปเบียดน้องเองเนี่ยเหงาดิอยากชวนน้องเล่นอีกแล้ว เอาละเดี๋ยวพอน้องมันเล่นแรงนะ ก็มีอารมณ์กับน้อง เห็นไหมเห็นไหม เห็นปะเห็นไหม เนี่ยเอาหมอนพี่แพนออกก่อนดิพังหมดแล้วเนี่ย หมอนพี่แพนเนี่ย อ่ะ เอาละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย นะน้องร้องพาเพลิน พาเพลินเบาๆกับน้อง อย่าให้มันหลุดออกมาได้นะ พอแม่แยกก่อนน้องร้องละน้องร้องละน้องร้องละพาเพลิน แยกก่อนพอโอเค แฟลชไม่ <laughs> ไฟที่ห้องไม่ดีไม่อยากจะถ่ายเลยก็คือเนี่ย ดูดิสองสีพี่น้อง ใครเริ่มก่อนแม่ก็ไม่รู้นะเพราะแม่นั่งหันหลังอยู่อันเนี้ย พาเพลิน โอ้ยไหนมันล็อกคอพี่มัน พอได้ยัง ไม่ยอม พังหมดที่นอน เฮ้ย แล้วเสียงใครร้อง มันกัดหูพี่มันดึงเลยอะ ฮะหรรษา เบาได้เบา น่ะ น่ะ ดูมันดูมัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แม่ไม่ถ่ายแล้วนะแม่ไปทำงานแล้วนะ แม่ไปทำงานแล้วนะ ปล่อยน้องก่อนปล่อยน้องให้มาลูกบอลก่อนเร็ว ปล่อยน้องให้มาลูกบอลก่อนน้องตกบ่อแล้ว พาเพลิน ปล่อยน้องก่อน โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยพาเพลินพาเพลินปล่อยก่อนปล่อยก่อนน้องเจ็บเร็วเร็วหงายท้องแล้ว ลุก หนูไปเล่นลูกบอลปะหนูไปเล่นลูกบอลปะ หรือจะเอาอันนี้นี่ อ้าวไป ไปแย่งป๊อปอายแย่งป๊อปอายกันอีกแล้ว อ่ะเอาไปเอาไป เอาไป ไม่นะไม่เล่นนะเอาไปล่อพี่อีกล่อพี่อีก ขึ้นไปเล่นข้างบนนี้มา เดี๋ยวแผ่นฉี่แม่กระจาย เสียงใครแม่โอเริ่มจับเสียงว่ามันเสียงพาเพลินนะเนี่ย มาทางนี้มา มานี่ขึ้นมามานี่มาเล่นบนนี้มาเล่นบนที่นอนดิมา อ่ะเล่นไปเล่นไป หรรษา ทำอะไรตรงนั้นน่ะ ทำอะไร มุดลงไปทำอะไรหายใจออกเหรอ ฮะหายใจออกเหรอ ทำไมนอนงั้นน่ะ นอนดีๆสิลูก นอนได้ละไปนอนเลยนอนได้แล้วเมื่อกี้ฟัดกันนัวแยกย้ายกันได้แล้วนะ เมื่อกี้ฟัดกันนัวเลยกับพี่เพลินอ่ะ ฮะแม่ต้องห้ามอ่ะ ไอตัวน้อยนี่ก็ไม่ยอมเลยสู้ยิบตา สู้ยิบตาเลยไอตัวน้อยเนี่ย โอ้โห ตัวเท่าลูกหมา เนี่ยตาตัวเท่าลูกหมาของแท้นะ ก็ไม่ยอมไม่เกรงกลัวพี่เพลินเขาเลยจัดหนักจัดเต็มเหนียว ฮะ เข้าใจป่ะนอนนะเข้าใจนะ ส่วนคุณพี่อยู่นี่ค่ะ หมดฤทธิ์แล้วค่ะที่ฟัดกันในคลิปที่แล้วเนี่ย <laughs> หมดแรง ไม่ใช่พาเพลินแล้วนะที่จ้องป๋า เป็นไอจิ๋วแล้วนะนี่ ยังไง ยังไงพฤติกรรมเหมือนเดิมแต่มีสองตัวจะทำยังไง เอาละเอาละเอาละยังไม่ลุกนะเจียมตัวเจียมตัว หรรษาเจียมตัวเดี๋ยวแป๊บนึงเจียมตัวหรรษาเจียมตัวอยู่ ยังไม่รู้หรอกเพราะว่ากำลังงงว่าคนที่ให้ทำไมเป็นปลาไม่ใช่แม่เขากินแต่ขนมกับแม่ ยังไงดี ไปละไปละ ไปละไปละ
เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น ช้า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 ๆเดี๋ยวว่า
หล่นไปก็มองไม่เห็นตาทำไมกว่าจี้ หาไม่เจออีก ตาหยีหาไหนเห็นที่ไหนแล้วว่าหล่นน่ะ
ช้าช้า
เดี๋ยวให้เศษหักหกนะมดนะ ไป มาเข้าที่
นั่งลงปล่อย ปล่อยของกินก่อนของกิน หนูขอบคุณหน่อยดิ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณโชว์น้องก่อน
ขอบ ให้ขอบคุณ
นะขอบคุณโชว์น้องก่อนหมดแล้วน้องก่อน
นอนเลย เอาขอบคุณทำยังไง
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วนะขอบคุณก่อน
โชว์น้องหน่อยสิ
โชว์น้องหน่อยดิ ขอบคุณโชว์น้องหน่อย
ไม่ทำหรอกเดี๋ยวนี้
เจ็บหรอก
ไม่เจ็บหรอกอยากกินอีก อ่ะไปงั้นลุกเข้าที่ไม่ขอบคุณก็ลุกเข้าที่
ไม่มีใครขอบคุณนะขอบคุณก่อนขอบคุณหรือขอบคุณก่อน หรือขอบคุณก่อน
<laughs> นอนเฝ้าเลย โอ้แต่ละตัว
ดีแล้ว